สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้มื้อนี้วันนี้เป็นจุเนื้อสดครับผมตับสดผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้วพันตับครับพี่น้องใส่กับแจ่วบีสดขมๆอำลำแกล้มผักสดนะครับนะข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าครับพี่น้องเว้าหลายคอแห้งมา อันนี้บ่าววันพัน พอดีกินพอดีคำครับผม อื้อหือ มาแซ่บๆนำกันครับผมจุเนื้อสดครับมื้อนี้อื้อ หือ ใส่ข้าวเหนียวร้อนๆก็คักโพดแล้ว หือ ผ้าขี้ริ้ว มื้อนี้อยู่กรุงเทพยามมื้อเช้าฝนตกครับ เย็นสวยๆอยู่ อื้อหืออร่อยดี พอดีครับ อืม คือแบบว่า <coughs> ขมบ่เอาเรื่อง ตายบ่เอาเรื่องบ่ได้นะพี่น้องนะขมปิดเลย คักอีหลีบีสดเนาะของแท้ หืม นี่ผ้าขี้ริ้ว อืม ส่วนหนึ่งติดอยู่แขวส่วนหนึ่งลงคอนี่คักขนาดนี้ผักริ้ว <laughs> ตะเกาครับ อืม ข้าวเหนียวครับ สมซื่อ อื้อหือ โอ้คุณเอาตัวแต่เนาะ อื้อหือ คุ้ยแจ่วแซ่บๆ โอ้ย อันนี้มีหมู่กินยังแซ่บคักเด้ครับพี่น้องแนวนี้ กรอบดีขนาด ฝั่งหนึ่งติดอยู่แขวทางเทิงพี่ อืม คุ้ยแจ่วขมตามด้วยลูกโดดครับกระเทียมนี่อื้อหือ สุดยอดครับ ถือเป็นอีกเมนูหนึ่งนะพี่น้องเนาะของแซ่บอีสาน คิดอยากกะจัดครับบ่วันคิดอยากแฮงกะจัดซะสมอยากบ่บัดเนี่ย ได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ อันนี้ก็มาแลง ขั่วต่ออีกครับพี่น้องครับผมอื้อหือ บ่หมดหรอกครับเนื้อร้อยกว่าบาท <laughs> ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับเนาะกินพอหายอยากครับพี่น้องเนาะเบิ่งแล้วก็จัดนะครับสิได้แซ่บครับผมจุตับสดเนื้อสดผ้าขี้ริ้วครับผมคักๆโลดแจ่วขมอำลำครับเอาฝากจังหน่อยนะครับพี่น้องมื้อนี้วันนี้ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ